Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรม โดยไทยธรรม อัลไลแอนซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับจารุณีอีกครั้งนะคะในช่วงเวลาของ Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรม วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ เราเชื่อว่าสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตได้ เป็นตัวอย่างได้ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรามาพร้อมประสบการณ์จริงค่ะ และวันนี้เราก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องของอาการชา ซึ่งอาการชาอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องปกติของร่างกาย เป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเรื่องของสุขภาพก็ได้ อาการชาเป็นอาการผิดปกติของระบบประสาท รับความรู้สึก ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกส่วนของร่างกาย โดยเฉพาะที่นิ้วมือ นิ้วเท้า แขน หรือขา เป็นอาการที่มีความรู้สึกเจ็บปวดร้อน บางคนอาจจะรู้สึกซ่าๆ ผสมไปด้วยที่ปลายมือ ปลายเท้า ปลายนิ้ว หรือบริเวณอื่นๆนะคะ มันก็เกิดขึ้นได้หมดเลย หรือมีอาการเหมือนมีอะไรยุบยิบยุบยิบที่ปลายมือปลายเท้า แล้วก็หายไป บางคนก็จะเป็นตลอดเลยนะคะ มี มีอาการตลอด ซึ่งเป็นที่น่ารำคาญมาก แต่ก็ไม่ได้ไปตรวจ อันนี้แต่ที่มันน่าเป็นห่วงนะคะ อาการชาเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเส้นประสาทที่ส่งความรู้สึกของบริเวณที่เป็นทำงานบกพร่องไปแล้วอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงขนาดนั้นนะคะคุณผู้ฟัง ดังนั้นจึงควรหาสาเหตุและวิธีแก้ไขอาการต่างๆนี้ก่อน ก่อนที่จะเกิดอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงอย่างอื่นตามมา อย่างเช่นตัวอย่างประสบการณ์ในวันนี้ค่ะ เรามีคนที่ เอ่อ สุภาพสตรีนะคะ เกิดอาการตรงนี้เป็นประสบการณ์ของเขาโดยตรงเลย มีอาการชาจนลุกลามทำให้เกิดการใช้ชีวิตที่ลำบากมากค่ะ สาเหตุเป็นยังไงเกิดขึ้นได้ยังไง ก็ฟังจากปากเธอเองดีกว่านะคะ ยินดีต้อนรับคุณเพ็ญประภาพลังสุข หรือคุณแดงจากจังหวัดปราจีนบุรี สวัสดีค่ะคุณแดงคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้นี่ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาช่วยกัน เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์หลายคนเป็นกันเยอะมากเลยนะคะ ชา ส่วนใหญ่ก็ไปซื้อวิตามินบี อะไรต่ออะไรก็กินกันเอง แล้วก็ไม่ ไม่ได้หาหมอนะคะ
อืม
ทีนี้อยากให้คุณแดงช่วยเล่าถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับเราเนี่ยค่ะ ว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยปัญหาสุขภาพของเราเนี่ยมันเริ่มมายังไง เล่าให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดนึงเถอะค่ะ
อ่า เป็น เป็นที่เลือดเส้นเลือดตีบอ่ะ
ค่ะ
เออ แล้วก็เดินไม่ได้วันครั้งแรกเลยนะ
ค่ะ
เดินไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย ไปไหนก็ต้องให้แฟนพยุงไปด้วย พยุงไปตลอด
อืม แล้วก็ เราไปหาหมอเหรอคะ แล้วคุณหมอบอกให้ฟัง
ไปหาหมอค่ะไปหาหมออยู่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลสี่วัน
อ๋อ
หมอไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ ก็เขาบอกเราไม่
ดูยา
แต่ว่าเขาตรวจแล้วพบเส้นเลือดตีบเหรอคะ?
ให้ เขาตรวจเขาดูให้แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรเลย
อ๋อ อ้าว แล้วเรารู้ว่าเส้นเลือดตีบได้ยังไงจ๊ะ?
เขามาบอกทีหลังตอนที่จะกลับบ้านแล้วเขาบอกว่าเส้นโลหิตแตกตีบ
โอ้ ตกใจไหมอะคะตอนนั้น?
ตกใจตกใจ
เออ ตกใจ
แล้วข้างขวาเนี่ยมันใช้งานไม่ได้เลย
หมายถึงแขนหรือขาคะ?
แขนทั้งแขนกับข้างอ่ะกับขา
อ๋อค่ะ
ตอนเนี้ยทุกวันนี้นี่นี่มือยังใช้ไม่ได้อยู่เลยยังช่วยได้แต่กำได้นิดหน่อย
ตอนนี้ เหรอคะ เดี๋ยวก่อน
ยังจับอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวสรุปอาการให้ฟังก่อนนะคะว่า ตอนที่เราไปหาหมอเนี่ยค่ะ
อ่า
พอ มัน มันเกิดยังไงนะ เราถึงตกใจ แล้วถึงเราไปหาหมอ
เราจะตื่นเช้ามามันพูดไม่รู้เรื่อง
อืม ลิ้นแข็งเหรอคะ?
เป็นวันแรกอะนะ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็มาซักผ้าซักผ้าก็ซักผ้าหน่อยเดียวนี่มันเช้าไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วแฟนบอกว่าให้พาไปหาหมอ
ค่ะ
บอกให้ไปหาหมอก็เลยไปที่ปราจีนเลยไปไปไปทีแรกอะครั้งแรกอะเดินได้นะ
อืม ค่ะ
ไปลงรถไปเดินไปหมอไปไหนได้แต่พอลงไปนอนที่ห้องห้องพยาบาลแล้วเดินไม่ได้
อืม
ไปนอนคืนนึงอ่ะ
ค่ะ สรุปว่ามันเกิดอาการผิดปกติขึ้น เริ่มตั้งแต่ว่าเรากล้ามเนื้ออ่อนแรงทำอะไรไม่ได้ตามปกติใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่
ก็แสดงว่าลิ้นแข็งแล้วด้วยน่ะ
อ่าพูดไม่รู้เรื่อง เนี่ยตอนนี้ก็ยังพูดไม่ค่อยชัดเลย
อ๋อ ๆ ชัดแล้ว ๆ แต่เราก็ เดี๋ยวเราก็ค่อยดูแลกันไปเรื่อย ๆ นะคะทีนี้มันเกิดอาการ
อ่า
ค่ะ มันเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราได้ย้อนกลับไปดูไหมคะว่า เราทำอะไรมา หรือมันเกิด เกิดเหตุมาจากเรื่องอะไร มัน เรา ก่อนหน้านี้เราไปทำอะไรมาบ้างหรือเปล่าคะ?
เพราะเพราะตอนหมอเขาหมอเขาทักมาว่าฉีดยาใช่ไหมฉีดยาสามฉีดยาได้สามเดือนน่ะฉีดยาวัคซีนน่ะนะ
วัคซีนที่ป้องกัน เอ่อ โรคระบาดอยู่ตอนเนี้ยใช่ไหมคะ
ไอ้ไข้หวัด
โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ป้องกัน ก็เสร็จแล้ว สาม เข็มที่ฉีดมีอะไรบ้างจ๊ะ? มี
แค่เข็มเข็มสองเข็มอ่ะ
คะ สอง เข็มค่ะ
ฉีดแค่เข็มเข็มสองเข็ม
สองเข็ม มีอะไรบ้างคะ?
ฉีดโนฟาร์ม
อ๋อ Sinopharm ค่ะ Sinopharm สองเข็มนะจ๊ะ
ฉีดโนฟาร์ม
แล้ว แล้ว
ใช่ฉีดแค่สองเข็ม
ค่ะ แล้ว แล้วแล้วนานไหม?
สองเข็มแล้วก็สามเดือน
ค่ะ
ฮะ
จากตอนที่เราฉีดวัคซีนแล้ว เอ่อ อ นานไหมคะ กว่าจะมาเกิดอาการ
สามเดือนน่ะ
สาม เดือน สาม เดือนแล้วเกิดอาการ เอาล่ะพอเกิดอาการปุ๊บก็ไปหาหมอนะคะ
ใช่
ไปไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้คุณหมอก็ตรวจจนรู้เรื่องว่าเราเส้นตีบ
ใช่
เส้นตีบ แล้ว แล้วจากนั้นก็รอการรักษาอยู่ สี่ วัน
สี่วัน
ใช่ไหมคะ สี่ วัน
แล้วกลับบ้าน
ค่ะ สี่ วันเนี่ยคุณหมอให้ทำอะไรบ้างไหมคะ ฉีดยาหรือทำอะไรไหม รักษาอะไรเราไหม?
ไม่ไม่ทำอะไรเลยได้แต่กินยาเม็ด
อ๋อ ค่ะ ยาเม็ดนี่เขาบอกว่าไงคะ กินแก้อักเสบ
อ่า
อ๋อ ค่ะ ๆ ก็สรุปว่านะคะคุณผู้ฟัง คุณแดงเนี่ยเกิดอาการขึ้นมาในวันหนึ่งนะคะ ก็เริ่ม เริ่มชาก่อนใช่ไหมคะ ชา เรา แล้วเราเราจะไปทำงานทำการ
ใช่ใช่
เราก็จะทำภารกิจในชีวิตประจำวันคือจะไป
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ
อ่าใช่เพราะว่า
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เพราะยังใช้งานอะไรไม่ได้เลยเพิ่งจะเดินได้ไม่กี่วันนี้เอง
อ๋อ ค่ะ นานไหมคะ จากที่แบบเราเริ่มเข้าโรงพยาบาลแล้วมีปัญหา แล้ว เอ่อ สี่ วันนอนอยู่โรงพยาบาลไม่ได้ทำอะไร เราก็ออกมาดูแลตัวเองที่บ้านใช่ไหมคะ
จ้าจ้าใช่มาดูที่บ้าน
ค่ะ แล้ว แล้วจากนั้นทำยังไงคะ ดูแลตัวเองยังไงต่อในการดูแลที่บ้านเนี่ย
ก็ไปหาหมอทั่วไป
ไปหาหมอท
ไปหาหมอหลายหลายเจ้าเลยล่ะ
หลายเจ้า ค่ะ
อืม
อ้าว แล้วทำยังไงถึงลิ้นหายแข็งแล้วพูดได้แบบนี้ แล้วอาการชานี่ยังมีอยู่ไหมคะตอนเนี้ย หมายถึง ชาปลายมือหรือปว ที่ ที่ ที่บ่นว่ามีการ มีอาการเมื่อยปวด
ตอนตอนนี้ชาชาแต่เท้าชาแต่เท้าเฉย
แขนหาย แขนหายลิ้นหายแล้วคือเราพูดได้แล้ว
ๆอ่า ใช่ เจ๊
ฟังกันรู้เรื่องแล้ว
เออใช่
นะคะ หลังจากที่มันดีขึ้นมาเนี่ยค่ะ อ อืม แล้วไปหาหมออีกไหมคะ หมายถึงว่าหลังจากที่เรา
ไม่ไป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 ก็ไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่แล้วเนี่ยหมอเขานัด
ค่ะ ก็ทีนี้พอเราพูดได้แล้ว
ไปเอายาแล้วหมอเขา
ค่ะ พอเราพูดได้แล้ว
อ่า
แขนเราหายชาแล้ว เอ่อคุณหมอบอกเราว่ายังไงบ้างคะ?
ใช่ ให้มาเอายากินตามปกติ
อืม เราเป็นโรคประจำตัวอะไรด้วยไหมคะ ความดัน เบาหวาน
มีความดันเบาหวาน
อ๋อ อย่างนี้เราก็
เนี่ยที่ตรวจได้เนี่ยเป็นเป็นที่ตอนนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เจอเนี่ยแหละ
ค่ะ ๆ แล้ว แล้ว เอ่อ ผลการรักษาจากไปหาหมอครั้งหลังมานี่ เอ่อ คุณหมอให้ยาเพิ่มมากินอีก แล้วมันดีขึ้น
ให้ยาปกติให้ยาปกติ
อ๋อ ก็เป็นยาเบาหวาน ยา
เบาหวานความดัน
ความดัน อ๋อ ค่ะ
ใช่
อ้าว แล้วถามกันจริง ๆ เลย คุณแดงดีขึ้นได้ยังไง กะ ไอ้การที่ตอนแรกพูดไม่ได้ด้วย เออ
อ้าว
ต
ได้ยายานิ่มมาแหละ
ยา ยา <chuckles> เดี๋ยวต้องมา คุณผู้ฟังคะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อน เราคุยกันเองแล้วคุณผู้ฟังไม่รู้เรื่อง พี่แดง เดี๋ยวก่อน
อ่า
คุณแดง เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
อ่า
คือคุณนิ่มน่ะนะคะ คุณนิ่มเขา เขาเป็น เอ่อ เขาเป็นศูนย์ของไทยธรรม
ใช่ใช่ใช่
อัลไลแอนซ์ นะคะ อยู่ที่ปราจีนนะคะ
อ่า อ่า
ก็เขาก็มีหน้าที่ว่า เพื่อนเขา คนรู้จัก หรือใครเป็นอะไรต่ออะไร เขาก็ต้องเอาความห่วงใยบวกกับความรู้เขาเนี่ยไปบอกนะคะคุณผู้ฟัง คืออย่างกรณีมีปัญหากับเส้นเลือดแบบเนี้ย เส้นเลือดตีบเนี่ยค่ะ มันทำให้แบบว่าชา มันกลายเป็นลิ้นแข็ง แล้วก็ เออ มันเดินไม่ได้ แล้วก็ทำงานไม่ได้ในชีวิตประจำวัน ก็ตกใจ น่าตกใจนะคะ ก็ตกลงว่าคุณแดงเจอคุณนิ่ม
อืม
คุณนิ่มก็เลยแนะนำ แนะนำอะไรบ้างแนะนำอะไรบ้างคุณแดง
ใช่ อ่า
แนะนำให้ ให้ทานตัวไหนบ้างคะ
แนะนำ
ค่ะ มีกี่ตัว
แนะนำมี
มีกี่ตัวคะ
ห้า
ห้าเหรอคะ ห้า ห้าตัว ห้าตัวนี่จำชื่อกันได้บ้างไหมคะ
เม็ดองุ่น
อ๋อ นั่นไง ตัวเมล็ดองุ่น เพราะว่าเขาดูแลเส้นเลือดโดยตรงเลย ฝรั่งเศสจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตกนะคะ เมล็ดองุ่นค่ะ ทานวันหนึ่งกี่เม็ด
มัน
คะ
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง คือเราเกิดอาการแล้วแบบเนี้ย บางทีมันต้องทานเพิ่มขึ้น เม็ดหนึ่งมันจะใช้ในกรณีป้อง ป้องกัน อย่างนี้รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวคุณแดงจัดการเลย ทุกอย่างเนี่ยต้องเพิ่มปริมาณขึ้น แล้วมันจะหายเร็วขึ้นกว่านี้อีก เพราะตอนนี้ช่วงบนเราดีขึ้นแล้ว ลิ้นเรา ลิ้นเราพูดได้ชัดขึ้นกว่าเมื่อตอนแรกที่
อ่า ชัดไหม
ชัด ๆ ค่ะ แล้วมือไม่ชาแล้ว ก็ไปชาที่
แล้วก็
ที่ขายังชาอยู่เพราะฉะนั้น
เออ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นต้องบอกคุณนิ่มแล้วล่ะ เราต้องเพิ่มปริมาณกันนะคะ ค่ะ ทีนี้ ทีนี้พอเราพูดได้ดีขึ้น อย่างน้อยมือเราหายชาเนี่ย ค่ะ เราดีใจไหม? ค่ะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ ดีใจ
อืมแต่มือตอนเนี้ยมันยังมันกำได้
ทีนี้ก็เหลือแต่ ค่ะ
แต่ยังจับอะไรไม่ได้
ค่ะ ยัง ยังจับแบบว่าแน่น ๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
จับแน่นๆไม่ได้ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้แล้ว ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราตกใจตอนแรกใช่ไหมคะ
ได้ อืม
เออค่ะ
อ่า
เดี๋ยวถามคุณแดงนิดหนึ่ง คุณแดงมาเจอ มาเจอคุณนิ่มได้ยังไงคะ? เป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อ เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนบ้าน
ก็ตอนแรกแฟนแฟนไปขับรถแล้วแล้วจำทางไม่ได้ก็โทรหานิ่ม
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกทางแล้วนิ่มก็เลยถามว่าพี่แดงเป็นไงแล้วก็เลยแฟนเลยเล่าให้ฟัง
อ๋อ พอรู้ข่าวจาก รู้ รู้ข่าวจากแฟนของคุณแดงว่าคุณแดงไม่สบาย
ใช่
ก็เลยมาดูแลกัน
อ่า
มาช่วยเหลือกัน
ใช่
นี่ไง
อ่า
โอ้โฮ ซาบซึ้งใจจริง ๆ เลย คืออย่าให้ได้ยินเลยว่า คนแบบไม่สบายแล้วเป็น มัน มัน มันเป็นการไม่สบายในสิ่งที่คุณนิ่มเนี่ยเขารู้ด้วยว่า
จริงอะถ้าถ้ารู้แล้วทีแรกเป็นตั้งแต่สองเดือนเดือนแรกนั้นโทรแล้วโทรหานิ่มแล้ว
ตอนนี้ก็ถามเขาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ไม่รู้
นะคะ คุณผู้ฟังคะ จริง ๆ เนี่ยของเราเนี่ย เอ่อ เราบริหาร เอ่อ ธุรกิจ เอ่อ มันเรียกว่าของบริษัทไทยธรรมเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องธุรกิจความห่วงใย คือเราห่วงกัน เราอยากให้เขาหายนะคะ เราก็ เราก็ได้แนะนำกันใน ในส่วนที่เรามีข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับโรคและอาการที่เขาเป็น เราก็จะบอกต่อกันแบบนี้นะคะ ทีนี้พอไปเจอคุณนิ่ม คุณนิ่มมาแนะนำแล้ว แบบให้ทานไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
เข้าใจว่ามีเมล็ดองุ่น แล้วก็มี น่าจะมีตัว อี พี เอ นะคะ
น้ำมันตับปลาแล้วอะไรอีกอ่ะ
อน้ำมันไม่ ไม่ ไม่ใช่ค่ะ น้ำมัน น้ำมันปลา น้ำมันตับปลามันจะไปรักษาตาอีกเรื่องหนึ่ง
น้ำมันปลาเออใช่ใช่น้ำมันปลา
เออๆค่ะ ค่ะ ก็น้ำมันปลา
เป็นลูกว่า
ค่ะ แล้วเห็นว่ามีแมกนีเซียมนะคะ มีแมกนีเซียม
อ่า
สาม ตัวแล้ว เท่าที่เห็น ๆ อยู่เนี่ย ทาน
อืม
พอคุณนิ่มแนะนำแล้วคุณแดงทานไหม เชื่อเขาไหม?
อะไรนะฮะ
พอคุณนิ่ม
เชื่อ
ค่ะ เชื่อไหม เชื่อนะ
เชื่อเชื่อ
เชื่อ เราทาน
เชื่อแล้วเพราะว่าตอนที่เป็นมาเนี่ยรักษามาหลายที่แล้วนะ
ค่ะ
ยังเดินไม่ได้เลยอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วพอมากินยานิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ไปหาหมอแล้วไปหานิ่มกินยาสองชุดวันที่ยี่สิบแปดเดินได้เลยอ่ะ
อ้าว เหรอ สอง ชุดในวันเดียวเนี่ยเหรอคะ?
เออ เดินเดินแค่วันกินแค่วันเดียวเอง
โอ
กินแค่ส้องชุดนะ
ค่ะ เดินได้เลย ใช่ไหมคะ เดินได้เลย เรารู้สึกดีขึ้นเลย
เดินได้เลยวันวันวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดินเดินได้โดยไม่ต้องไม่ใช้เหล็กใช้อะไรเลย
โอ้โฮ
เดินวันนี้มันการเดินปล่อยหมดแล้ว
ค่ะ คุณแดงดีใจไหม?
ดีใจโอ้ดีใจมาก
ดีใจนะ มันแบบว่า เรา เราก็รู้สึกว่าพี่ก็
วันนั้นเขามาหาเขาบอกว่าให้ห้าวันเดินได้
ค่ะ
แต่เขาก็โทรมาคุยกับแฟนแกมาบอกว่าไม่ต้องบอกแล้วไว้บอกกันนิ่มเองอีกสามวันก็มาหาบอกเขาก็ดีใจใหญ่เลย
อ๋อ ค่ะ ก็ดีใจด้วยเหมือนกันนะคะคุณแดง คือเราได้เห็นก็บอก
อ่า
บอกตรง ๆ เลยค่ะว่าเราได้เห็นจากคลิปอะนะคะ ที่คุณนิ่มส่งมาให้ดูดีใจดีใจแทนคุณแดงมาก
อ่า อ่า
ๆ เลยอะ เพราะว่า
อ่า
เหมือนกับเรามาถูกทาง แล้วเราก็จะสามารถที่จะดูแลกันได้
ใช่
เอ่อ อย่างน้อยเราก็ต้องกายภาพบำบัดด้วยอะนะคะ แล้วก็
อืม
ก็ต้องดูแลตัวเอง บำบัดตัวเองช่วยร่วมด้วยอีกทางหนึ่งให้มันดีขึ้นเรื่อย ๆ อะนะคะ ค่ะ
อืม
คุณผู้ฟังคะ หลาย ทำไมหลาย ๆ เคสที่เคยพูดคุยกันถึงใช้ไอ้ตัวแมกนีเซียมนะคะ ของเราก็มีชื่อแมกนีเซียมดีไลโบสนะคะ แมกนีเซียมดีไลโบส เอ่อ ช่วยการบำบัดโรคต่างๆ ในทางการแพทย์เนี่ยมีเยอะ เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ที่ป้องกันแล้วก็ร่วมบำบัดโรคหัวใจได้ด้วย ก็ให้พลังงานแก่หัวใจ อาการปวดทั่วตัว อาการอ่อนล้า อ่อนแรง แล้วก็ให้พลังงานทั่วร่างกายทันที ให้พลังงานแก่กล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ช่วยให้การเคลื่อนไหวของร่างกายดีขึ้น แล้วก็อีกเยอะมากเลยค่ะในสรรพคุณของเขาอะนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณนิ่มรู้จัก เพราะว่าเข้าอบรมมาแล้ว แล้วก็เอาเรื่องตรงนี้มาช่วยเหลือเพื่อนบ้าน เพื่อนกันกับทุกคนที่มีอาการนะคะ ทำให้อาการดีขึ้น ก็ดีใจกับคุณแดงด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาการชายังเหลือส่วนไหนอยู่บ้างคะ ไหนเล่า เล่าอีกนิดนึง
ที่ขา
ที่ ที่ขา
ที่เท้าระหว่างเท้าอ่ะ
อืม ที่ขาระหว่างเท้า
เท้าเวลาที่เดินก็ยังชาอยู่ยังเจ็บอยู่
อืม
ยังเมื่อย
อันนี้บอกได้เลยค่ะว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราจะมานั่งขายของกันนะคะ เรื่องมันเป็นเรื่องของความห่วงใย แต่ว่าความที่แคปซูลเนี่ยมันบรรจุได้ในปริมาณที่มันถูกจำกัดนะคะ เราก็อาจจะทานเม็ดเดียวไม่พอ เราจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปเพื่อให้เขาช่วยในส่วนที่มัน มันอาจจะเป็นเส้นเอ็น อาจจะเป็นเส้นอะไร แล้วเราเส้นเลือดตีบอย่าลืมนะคะ เราเราไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่กินแค่ป้องกัน เราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณเพื่อให้มันช่วยเราได้มากขึ้น ตรงนี้นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วว่ามัน มันจะต้องทำแบบนี้นะคะ ก็ ก็ดีใจกับคุณแดงด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ ก็
อืม
อืม ถือว่าดีขึ้นมาก ถือว่าดีขึ้นมาก เดินได้ ทำอะไรได้เกือบปกติ แต่เนื่องจากเรามีโรคเบาหวานด้วย เรามีโรคความดันด้วย
ใช่
เราจะต้องรักษาตรงนี้ด้วยก่อน
อืม
เพราะคุณแดงรู้ไหมว่าเบาหวานเนี่ยมันทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยกรอบเปราะ แล้วก็นี่ยังดีว่าตีบนะ มันยังไม่แตก แต่เราจะต้องดูแลเบาหวานร่วมด้วยนะคะ แท- แทบว่าจะต้องดูเรื่องน้ำตาลในเลือดก่อนเลย แล้วมันจะช่วยให้ ให้การที่เราดูแลบำบัดอาการชาต่างๆเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะ ก็
อืม
ดีใจกับคุณแดงค่ะ ก็ค่อยๆดูแลแล้วก็บำบัดไปนะคะ พักผ่อนมากๆ แล้วก็ อืม ให้ร่างกายเราได้ขยับกล้ามเนื้อ เขาเรียกว่าออกกำลังด้วย ดูแลทำกายภาพบำบัดด้วย เชื่อว่ามันจะหายได้เร็วอะค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณแดงทานเมล็ดองุ่นร่วมกับตัวแมกนีเซียมดีไลโบสเนี่ย ก็หวังว่าคุณแดงคงจะได้คุยกันครั้งนี้ แล้วก็คุณผู้ฟังได้ฟังด้วยอย่างนี้ ขอให้คุณแดง เอ่อ เพิ่มไอ้ตัวปริมาณ แล้วก็เขาเรียกว่าทำกายภาพบำบัดทุกๆวันด้วย แล้วก็ขอให้ขาดีขึ้นกว่านี้เร็วๆนะคะ ค่ะ
อืม
ก็ถามคุณนิ่มเถอะนะคะ คุณนิ่มก็จะช่วย ช่วยได้ตรงนี้ เพราะว่าเขาช่วยมาครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือ เหลือขาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็คุณแดง คุณแดงอยากฝากอะไรถึงคนที่เขาเป็นอย่างเราอ่ะ คืออยู่ๆตื่นขึ้นมาแล้วก็ช็อกกับอาการแบบเป็นอย่างเงี้ย คือพอไปหาหมอ
ช่วยเขา
ค่ะ
เออช่วยอะไรรัก
แนะนำเขาอะค่ะ หมายถึงว่า
รักสุขภาพ
ค่ะ ให้รักสุขภาพ
ช่วยรักสุขภาพจ้ะ
ค่ะ
อืม
แล้ว ให้รักสุขภาพแล้วคุณแดงทำยังไงมั่งอะพอรักสุขภาพ ได้ออกกำลังไหมได้ได้ออกกำลังไหม
ก็
คือก่อนอาบน้ำเขา
ไม่ได้บอกใครเลย
ไม่ใช่
ก็ออกกำลังอยู่อยู่บ้าง
ค่ะ
เดินเอาอะไรเอาเนี่ย
ใช้เดินก็ดี
ตอนเช้าก็เดิน ตอนเช้าเดินอยู่
อ๋อค่ะ โอ้อันเนี้ย
แล้วตอนกลางวันก็จะเดินพักหนึ่ง
อันเนี้ยสุดยอดแล้วค่ะ เรื่องการเดิน เพราะว่า เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกมาเป็นทอดๆมาว่า ถ้าเราเดินวันละครึ่งชั่วโมง จะช่วยอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ
ตอนเช้าจะเดินออกนอกบ้านออกเดินไปหน่อยนึงไกลหน่อยแล้วก็เดินกลับ
ค่ะ นี่คุณแดงยังจะ ยังจะต้องทานสารอาหารนี่ต่อไปใช่ไหมคะ เพื่อให้ตัวเองหายนะ
จ้าใช่ใช่
นะคะ ค่ะ
อ่า
เราก็ทีนี้ สุดท้ายแล้วค่ะ เวลาหมด ขอ ขอให้คุณแดงฝากความรักความห่วงใย
<laughs>
แล้วเคล็ดลับการดูแลสุขภาพกับคุณผู้ฟังอีกครั้งนึงอะค่ะ ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
ช่วยหอม ช่วยสุขภาพของของแรง
หมายถึง ฝาก
ร่างกายช่วยร่างกายดูแลตัวเองให้ให้แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดว่าไง
อ๋อ ก็อยากอวยพรทุกคนน่ะนะคะ อยากอวยพรทุกคนขอให้แข็งแรง
เออจ้าจ้าจ้า
แล้วก็ขอให้เขาดูแลตัวเองดีๆนะคะ
จ้า จ้า
แล้วก็
จ้า
ค่ะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเราคุยกันมาเนี่ย
อ่า
เรารู้แล้ว คุณผู้ฟังคะ เอ่อ เมล็ดองุ่น แล้วก็แมกนีเซียมดีไลโบส แล้วก็น้ำมันปลา เอ่อ สูตร อี พี เอ สูงนะคะ ก็จะ นี่ นี่เป็นสิ่งที่คุณแดงใช้ แล้วก็เอามาต้าน เอามาช่วยอาการเรื่องเส้นเลือดตีบได้ แต่ทีนี้ตัวคุณแดงมีเบาหวาน มีโรคประจำตัว เราอาจจะต้อง ต้อง ต้องใช้ ต้องให้คุณนิ่มอะค่ะ ต้องขอบคุณไปถึงคุณนิ่ม ต้องให้คุณนิ่มดูแล เพราะว่าเราต้องจัดการกับเรื่องโรคประจำตัวก่อนด้วย ให้น้ำหนักไปตรงนู้นมากๆ เพื่อ เพื่อ เอ่อ ลดอาการ เส้นเลือดเสื่อม อย่างเงี้ยนะคะ
แล้วอย่างนี้
อืม ค่ะ
กินหมอกินยาหมอได้ไหม
กินยาได้ค่ะ เรา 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 เราไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าเราต้องรักษาร่วมนะคะ เราเป็นการรักษาร่วมกันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า
ใช่
แต่ว่าพอ พอคุณไปหาหมอ ไปหาคุณหมอใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้า ถ้าอาการเบาหวานของเราดีขึ้น คุณหมอเขาจะลดยา แผนปัจจุบันไปเอง เพราะเขา เขาจะดูจากค่าเลือดของเราอะค่ะ
อืม
เขาก็จะค่อยๆลดลดยาลงไป
ใช่ใช่
แต่เราเนี่ยเป็น เป็นแพทย์ทางร่วมนะคะ เรียกว่ารักษาร่วมกัน เราก็ต้องอาศัยคุณหมอ
อืม
คุณหมอเขาเก่ง เขามี เขารู้ช่องทางพร้อมกับเขามีเครื่องมือที่ดีๆ แต่เราเองเนี่ยเรารักษาแบบเจาะลึกลงไปถึงเซลล์
อืม
ถึงปัญหา เพราะนั้นเราต้องร่วมกันนะคะ รักษาร่วมเราไม่ต้องกังวลค่ะ
อืม
ขอให้คุณแดงหายเร็วๆนะจ๊ะ แล้วก็
จ้า
ขอ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็เดี๋ยววันที่แข็งแรงแล้ว หายทั้งเบาหวาน หายทั้ง เส้นโลหิต เอ่อ เขาเรียกอะไร ความดันโลหิตสูง แล้วก็
อืม
เรา เราก็ต้องระวังเรื่องหัวใจด้วย เพราะคนเป็นเบาหวาน แล้วบางทีมันมีเรื่องหัวใจประกอบนะคะ ขอให้มันหายหมดเลย
อืม
และโดยเฉพาะขอให้ทำงานได้เป็นปกตินะ ก็เรื่องขา เรื่อง เรื่องอะไรขอให้ดีขึ้นเร็วๆ ไม่ชานะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับข้อมูลดีๆ ที่เอามาฝากคุณผู้ฟัง
ค่ะ
แล้วก็มาเล่ากันนะคะ มีความสุขมากๆ และจนกว่าเราจะเจอกันในครั้งหน้านะคะ คุณแดง ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ คุณแดง คุณแดงเขาเป็นเส้นเลือดตีบนะคะ คุณผู้ฟัง คือเรา เราก็ต้องขอบคุณเขานะคะ เขาชื่อจริงคุณเพ็ญประภาพลังสุขนะคะ คุณแดงจากจังหวัดปราจีน คือยัง ยังไม่ได้หายดีทีเดียว แต่ว่าเขาประหลาดใจมากกับการที่ เอ่อ ทาน เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่ทางเพื่อนเขาคือคุณนิ่มแนะนำแล้ว เอ่อ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยังมีอาการแย่อยู่เลย แต่พอวันที่ ยี่สิบแปด เดินได้ เออ มัน มันเป็นความหวังเป็นกำลังใจ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาก็อยากจะบอกต่อกับคนอื่นๆด้วย ที่มันทำให้เขาอะ เอ่อ อย่างน้อยยังไม่ได้หายสนิททีเดียว แต่มีช่องทางที่จะรักษาโรคเก่าด้วยอีก คือเบาหวานนะคะ อันนี้เราก็ต้องขอบคุณเขามากๆที่มาบอกต่อกันกับ คุณผู้ฟังมาฟังฟังกัน แล้วก็ใครสงสัยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ เบอร์ ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า หรือ ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า หรือเข้ามาร่วมกลุ่มกับพวกเราที่ วี อาร์ ไทยธรรมบน Facebook นะคะ หรือเข้ามาเขียนถามตรงๆเลยได้ที่ ไทยธรรม อัลไลแอนซ์ แอท ฮอตเมล ดอท คอม และง่ายๆอีกช่องทางหนึ่งคือ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ พิมพ์ แอท ไทยธรรม สะกด ที เอช เอ ไอ ดี เอช เอ เอ็ม พวกเรายินดีเสมอที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับทุกๆท่านนะคะ ฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ ในชื่อไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ภาษาไทยนี่แหละค่ะ ติดตามกันแล้วก็ เอ่อ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งจิงกระเบลอะไรกดได้กดหมดเลย เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ที่ร่วมกันช่วยเหลือคนที่มีอาการทางสุขภาพ อยากย้อนวัย หรือมีปัญหาสุขภาพต่างๆ ร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ ร่วมกันแล้วกันนะคะ ก็วันนี้เวลาของ Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรมหมดลง แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ คุณผู้ฟัง อีกสักครู่พบกับ ดีเจพี่ยุ้ยในช่วงสารพันคำตอบกับพี่เปิ้ลจารุณี สักครู่เดียวค่ะ
Change by ไทยธรรม ชีวิตใหม่ที่ไทยธรรม โดยไทยธรรม อัลไลแอนซ์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fisher อี พี เอ จากน้ำมันปลาสกัดเข้มข้น ปริมาณกรดไขมัน อี พี เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และกรดไขมัน ดี เอช เอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม คิดถึงสุขภาพและความงาม คิดถึงไทยธรรม อัลไลแอนซ์ โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแมกนีเซียมดีไรโบส จากแมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลตและน้ำตาลดีไรโบส ไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม คิดถึงสุขภาพและความงาม คิดถึงไทยธรรม อัลไลแอนซ์ โทร ศูนย์ สอง สาม หก สาม เจ็ด หก เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หก หก ศูนย์ เก้า